สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พบกับผมเจษรับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่เป็นข่าวส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับนะครับการที่ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ทำการดำเนินคดีกับชายสัญชาติรัสเซียคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในอเมริกาด้วยข้อหาที่เขาเนี่ยนะครับเผยแพร่กระจายข่าวเท็จที่เป็นข่าว propaganda นะครับผมหรือเป็นข่าวโฆษณาชวนเชื่อโจมตีนักการเมืองสหรัฐอเมริกาและหน่วยงานราชการต่างๆโดยที่ชายคนนั้นเนี่ยนะครับผมมีชื่อว่านายอเล็กซานเดอร์วิกโทโรวิชอีโอนอฟจากการรายงานข่าวของสำนักพิมพ์วอชิงตันโพสต์เนี่ยเขาได้มีการระบุว่านะครับตอนนี้ทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการนะครับผมออกหมายจับนายอเล็กซานเดอร์วิกโทโรวิชอีโอนอฟซึ่งเป็นชาวรัสเซียเนี่ยด้วยข้อหาที่เขาเนี่ยนะครับทำปฏิบัติการ propaganda ที่เป็นการนำเสนอข่าวเท็จข่าวปลอมต่างๆในแง่มุมของสงครามยูเครนนะครับผมที่ในเนื้อหาของข่าว propaganda ต่างๆที่เขาปล่อยเนี่ยมันจะเป็นการพูดบ่อนทำลายนะครับผมการเข้ามามีส่วนในสงครามยูเครนของตัวสหรัฐอเมริกาและประเทศฝั่งตะวันตกและนะครับผมเป็นการพูดเพื่อสนับสนุนทางฝั่งรัสเซียถึงการชอบธรรมในการบุกยูเครนครั้งนี้โดยที่ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมได้ปฏิบัติการผ่านทางกลุ่มการเมืองต่างๆที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาที่ต่อต้านรัฐบาลอยู่แล้วซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะมีอยู่มากมายหลายกลุ่มเลยนะครับผมยกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งที่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว African People's Socialist Party ซึ่งถ้าเกิดฟังจากชื่อกลุ่มนี้เนี่ยก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าเป็นกลุ่มที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยออกไปทางฝั่งของสังคมนิยมโดยทางการสหรัฐเนี่ยได้ออกมาบอกว่าหน้าที่หลักของนายอีโอนอฟเนี่ยนะครับเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนล็อบบี้ยิสต์เป็นตัวกลางระหว่างมอสโกกับกลุ่มการเมืองต่อต้านรัฐบาลต่างๆในสหรัฐในการสนับสนุนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์เรื่องของข่าวสารหรือเรื่องของ connection ต่างๆซึ่งก็เรียกได้ว่าทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยนะครับผมมีการติดตามนายอีโอนอฟเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมีการออกหมายจับนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ในขณะนี้เนี่ยตัวของนายอีโอนอฟเนี่ยนะครับผมก็ได้ย้ายกลับไปอยู่ที่มอสโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการเพิ่มเติมว่านอกจากนะครับผมด้วยข้อหาที่เขาเนี่ยจะทำการ propaganda ใช้ข่าวเท็จนะครับผมโจมตีทางการสหรัฐแล้วเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับผมในอีกหลายหลายคดียกตัวอย่างเช่นนะครับผมคดีของการเข้ามามีส่วนในการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนตัวของนักการเมืองหรือว่าการใช้ข่าวสารโจมตีนักการเมืองฝั่งตรงข้ามแต่ว่าทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาระบุนะครับว่านักการเมืองที่พูดถึงเนี่ยคือใครนะครับเพราะก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้มีหลักฐานที่มัดตัวได้เพียงพอซึ่งล่าสุดทาง เอฟ บี ไอ กับตำรวจท้องที่เนี่ยก็ได้ทำการนะครับผมบุกเข้าไปตรวจค้นนะครับผมสถานที่ที่คาดว่าเป็นฐานปฏิบัติการหลักของตัวของนายอีโอนอฟซึ่งก็ได้หลักฐานนะครับผมเป็นเอกสารต่างๆนานามากมายสื่อให้เห็นถึงการเป็น connection การเป็นตัวกลางของเขาระหว่างกลุ่มการเมืองในสหรัฐกับทางการรัสเซีย และบางสำนักข่าวก็ยังบอกอีกนะครับว่าทางการสหรัฐเนี่ยได้ระบุเรียบร้อยแล้วว่านายอีวานอฟเนี่ยถือว่าเป็น Russian Operator นะครับผมหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งมอสโกที่ถูกส่งมาเพื่อทำ Covert Operation นะครับผมหรือปฏิบัติการลับ ซึ่งในที่นี้ก็คือปฏิบัติการ propaganda เนี่ยแหละในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกา ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยแสดงให้เห็นว่าทางรัสเซียเนี่ยก็ยังคงมีความพยายามนะครับผมที่จะไปทำ Covert Operation ในสหรัฐอเมริกา เป็นการนะครับผมขยายอิทธิพล และบั่นทอนความมั่นคงของตัวสหรัฐอเมริกาในทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการ discredit สหรัฐอเมริกาในสงครามรัสเซียยูเครน หรือการแอบสนับสนุนนักการเมืองท้องถิ่นในการเลือกตั้ง ซึ่งทางการสหรัฐเนี่ยก็เชื่อว่าเขาเนี่ยทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย วันนี้ฝากไว้เป็นข่าวสั้นๆนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ